สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster มา cast เกม Roblox Anime Adventure อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้ผมจะมารีวิว ตัวละครที่ตีเร็วที่สุดในเกมครับผมนะ ตีได้เร็วมากๆ ผมไปเจอมาครับผมนะ ตอนแรกผมคิดว่า Pucci Made in Heaven ผมที่ตี 3 วิต่อครั้งนี้เร็วแล้ว มันมีเร็วกว่านั้นนะผมนะ ตีได้เร็วมาก 1 วิแล้วเราสามารถทำได้ถึงครึ่งวิต่อครั้งด้วยผมนะ สุดยอดตัวละครที่ตีได้เร็วที่สุดในเกมที่เราจะมารีวิววันนี้ บอกเลยว่าหาไม่ได้ยากอะไรเลยนะ <laughs> ท่านสามารถเปิดกาชาหาได้สบายคิดว่าหลายคนน่าจะหาได้กันด้วยครับผมนะ แต่ว่านี่คือตัวละครที่ตีเร็วที่สุดในเกม ตัวละครนั้นก็คือ มหาเทพโนรูโตะนั่นเองครับผมนะนี่เป็นตัวระดับ rare ที่อยู่ในกาชาที่หลายคนจะเปิดได้อย่างสบายผมนะเนี่ยผมมองขึ้นไปก็เห็นแม่งอยู่ในกาชาเนี่ย <laughs> หาไม่ยากเลยครับผมนะ แต่ว่ามันคือตัวละครที่ตีเร็วที่สุดในเกม มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงมันเป็นจริงไหมเราจะไปลองกันเลยผมในเอสเวลาLet's go ครับผมนะ เข้าไปลองด่าน Infinite เลยครับผมนะ จะให้ได้เห็นเลยครับผมนะว่าตัวละครที่ตีเร็วสุดในเกมของเรา จะพาเราไปได้ไกลแค่ไหน คือผมก็เซอร์ไพรส์มากผมนะที่ผมได้รู้มาว่าโนรูโตะระดับ rare นี่คือตัวละครที่ตีเร็วสุดในเกม <laughs> ตัวเทพๆไม่เร็วเท่านะ ตัวเทพๆที่ช้าไปเลยไม่เจอกับโนรูโตะครับผมนะ โอเคผมนะ เปิดมาแล้วก็ ลงโนรูโตได้เลยครับผมนะ ส่วนใหญ่แล้วลงไม่ค่อยได้กัน แต่ว่าโนรูโตถูกมากสามารถเอามาลงได้เลยผมนะก็ลงเลยกันโนรูโต แล้ว maximum โนรูโตนอกจากว่ามันจะเป็นตัวละครที่เร็วที่สุดในเกมแล้วยังวางได้ถึง 6 ตัวด้วยครับผมนะ ปกติวางได้ 3-4 ตัวนี่โนรูโตสามารถวางได้ถึง 6 ตัวเลยทีเดียวผมนะ แล้วก็วาง ไปก่อนเลย 6 ตัวแล้วกันนะผมนะ โดยความเร็วโจมตีตั้งต้นก็คือ 2.5 ต่อครั้งใช่ไหมยังไม่ทันได้อัปเกรดอะไรเลยก็เร็วขนาดนี้แล้วผมนะ ผมจะวางซากุระไว้ด้วยก็แล้วกันเพิ่ม damage ผมนะ ดูความเร็วนี่คือความเร็วแบบธรรมดาผมนะ นี่คือความเร็ว 2.5 วิต่อครั้งครับผมนะ ค่อนข้างจะไวใช้ได้ใช่ไหม แต่เรายังไวได้อีกครับผมนะ วิธีการไวได้อีกคือเราต้องอัปเกรดโนรูโตะครับผมนะ อัพไป 1 2 3 และอัปเกรดที่ 4 ก็คืออัปเกรดก่อนที่เราจะไปถึงท่าต่อไปเราไม่ต้องไปครับผมนะ เราอัปเกรดตรงนี้ ตอนนี้โนรูโตะก็จะตี 1.0 วิต่อ 1 ครั้ง โคตรเร็วผมนะดูนี่คือตัวแรก 1.0 จะไวกว่าตัวอื่นนะผมนะจะต่อยรัวมาก โอเค ทีนี้ผมก็จะค่อยๆอัปเกรดทีละตัวให้เป็น 1.0 ให้หมดก็แล้วกัน อาจจะใช้ตังค์สัก นิดนึงครับผมนะ แต่ว่าเราทำได้ผมก็อัปเกรดให้หมด เรียบร้อยผมนะ ตอนนี้ทั้ง 6 ตัวผมนี่ ตีเร็วที่สุด 1 วิต่อครั้งแล้วมาดูความรัวโหอู้ ดู ดูโอ้ เดี๋ยวผมนะความเร็วที่สูงที่สุดในเกม1วิต่อครั้งมันใช้งานได้จริงด้วยนะเห็นไหมคือเนี่ยตัวละครไม่ได้ออกมานะเพราะมันเร็วมากผู้ชั่วชั่ว damage อาจจะแค่100เดียวผมนะแต่ความเร็วเร็วที่สุดในเกมระยะอาจจะสั้นนิดนึงแต่ความเร็วเร็วที่สุดในเกมผมนะดูไม่ได้ออกมาใช้งานได้จริงด้วยนะไม่ได้โม้ เห็นไหมคือศัตรูแทบไม่ได้ออกมาเลยผมนะสุดยอดมาก แต่ว่า1วิต่อครั้งแล้ว มันยังเร็วได้อีกนะผมก็เลยเอา Pucci Made in Heaven มาผมนะคือเราจะใช้ท่า Melody in Heaven ซึ่งจะทำให้เราตีเร็วขึ้นอีก 50% หรือก็คือเราสามารถทำให้นารูโตะตีเร็วได้สูงสุด ถึงครึ่งวิต่อ1ครั้ง 0.5 และนั่นก็คือความเร็วที่สูงที่สุดในเกมผมนะสุดยอดมากเจอบอสครับผมนะเป็นไงดูความเร็วอะไรอะไรอะไรมันเปลี่ยนร่างแล้วไงผมนะดูมหาเทพโนรุโตะตีเร็วเลือดบอสหายอย่างไวมันใช้งานได้จริงด้วยนะ เนี่ยแหละผมนะคือความเทพของโนรุโตะอย่างที่บอกไปเป็นตัวละครที่หาไม่ยากครับผมนะใครสนใจเปิดกาชาหาได้มันโผล่บ่อยอยู่แล้วเนี่ยผมนะดูความเร็ว เหนือแสงจริงๆ Pucci ผมนี่ยังอายครับผมนะ3วิต่อครั้ง4วิต่อครั้งคืออะไรนี่1วิต่อครั้งครับผมนะดูความเร็วรัวมากชั่วชั่วแม้ว่า damage จะแค่100บวกซากุระถ้าไม่มีซากุระอาจจะไม่ถึง100 <laughs> แต่ว่ามันรัวมากครับผมนะส่วนยวด ตอนนี้เดินทางมาถึง wave 13 แล้วผมนะเราก็ยังสามารถควบคุมเกมได้มีตัวที่วิ่งไวใช่ไหมแต่มันวิ่งไม่รอดนะผมนะเพราะโนรุโตะตีไวเกินไอพวกตัวเจลลี่วิ่งไวนี่วิ่งไปไหนไม่ได้ไกลครับผมนะเนี่ยวิ่งไวไปแล้วไปไหนไปไหน ตีเร็วดูความรัวเลือดไหลกระจุยครับผมนะ แม้เลือดจะ 4,000 กว่าแล้วก็ยังไม่รอดด้วยความรัวของโนรุโตะนั่นเองโอเคผมนะตอนนี้ wave 19 ค่อนข้างจะหลุดไปเยอะผมนะแต่ว่าก็ถึงเวลาแล้วที่จะมาลองความเร็วที่เร็วที่สุดในเกม 0.5 ต่อวิครับผมนะผมจะใช้ท่าเร่งเวลาของ Pucci Made in Heaven เพื่อดูว่าความเร็วจะขนาดไหนโอเค Time Acceleration เรียบร้อยผมนะดูความรัว นี่คือ 0.5 เห็นไหม 0.5 วิต่อครั้งดูความรัว มันเร็วขึ้นอยู่ใช่ไหมรู้สึกไม่ค่อยต่างเท่าไหร่แต่ก็โอเค <laughs> โอ้ยโดนสตันแต่ไม่เป็นไรครับผมนะดู 0.5 ต่อครั้งเร็ว 0.5 วิต่อครั้งตีมัน เป็นไงครับผมนะคาได้มั้งยังเนี่ยหลังๆ <laughs> มานี่ 0.5 วิต่อครั้งนี่รัวใส่บอส 0.5 วิต่อครั้งครับผมนะโอเคหมดแล้วเหลือ 1.0 วิต่อครั้ง จะฆ่าบอสได้ไหมผมนะบอสนี่เลือดเป็นหมื่นนะแต่ว่าโนรูโตะนี่ 0.51 วิต่อครั้งบอสหลุดไปแล้วครับผมนะโหน่าเสียดายแต่ว่า โนรูโตะนี่เทพมากครับผมนะสามารถฆ่าบอสไปได้ครึ่งหลอดจากเลือดหมื่นเห็นไหมครับผมนะความเร็วที่เร็วสุดในเกมมันสุดยอดมากแต่ว่าเอาจริงๆนอกจากเอาฮาแล้ว <laughs> มันยังใช้งานได้จริงนะถ้าเกิดว่าท่านอยู่ด่านไหนที่มันมีตัวชิลโล่เยอะใช้โนรูโตะเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรตัดโล่ได้นะ เพราะถ้าเกิดว่าท่านเอาโนรูโตะ6ตัวเนี่ยสล็อตหนึ่งวางโนรูโตะไปวางไว้ตรงหน้าทางเข้าของศัตรูแล้วเป็นพวกด่านที่เป็นโล่เยอะๆเงี้ยโนรูโตะจะผ่านโล่นั้นได้อย่างสบายครับผมนะถูกแพ้แล้วไม่เชื่อเดี๋ยวไปลองกันเราไปหาด่านที่เป็นโล่มาลองเล่นดูผมนะ โอเคผมนะจะไปลองที่ด่านนี้ด่านประตูวาร์ป Frozen ศัตรูคือ Shield Enemy ครับผมนะเราจะมาลองพลังแห่งโนรูโตะเห็นไหมมันจะมีกรอบมาเยอะผมนะแต่ไม่ต้องกลัวเราสามารถวางโนรูโตะได้ตั้งแต่แรกเลยผมนะ speed คง speed cart speed wagon ไม่ต้องครับผมนะโลมันมีเท่าไหร่ตอนแรกมองไม่เห็นโอเคเป็นโลหนึ่งครับผมนะโนรูโตะจะสามารถ ปลดโล่ได้อย่างสบายเลยครับผมนะเราวางโนรูโตะ2ข้างทางเพราะวางได้6ตัวอย่างที่บอกไปครับผมนะ เห็นไหมโล่มันจะหายไปอย่างไวครับผมนะเราต้องอัปเกรดก่อนโอเค เห็นไหมสามารถผลาญโล่ได้หมดเลยผมนะโล่มันไม่ว่าจะมีเยอะแค่ไหนนะเราสามารถที่จะใช้โนรูโตะในการผลาญโล่ได้อย่างสบายเป็นการช่วยเพื่อนนะผมนะสำหรับใครที่อาจจะไม่มีตัวละครดีๆช่วย damage มากท่านก็สามารถใช้โนรูโตะในการเผาเกราะให้กับเพื่อนเราได้ครับผมนะ บอกเฮ้ย damage ตัวไม่ไหวหรือเป็นสายทำลายเกราะให้ด้วยโนรูโตะ The God Speed ครับผมนะเห็นไหมโล่ไม่มีเหลือครับผมนะด้วยพลังแห่งโนรูโตะ ไม่ว่าโล่มันจะหนาแค่ไหนมีเยอะเพียงไร โนรูโตะจะสามารถเจาะโล่ได้อย่างโคตรไวครับผมนะ นี่ไม่มีรอดเลยนะ แม้ว่าจะมาหลายตัวมีโล่แทบทุกตัวผมนะแต่ว่าโนรูโตะนี่เจาะเกราะได้ดีมากนี่คือมหาเทพเจาะเกราะของเกมนี้ก็ว่าได้ผมนะด้วย1วิต่อครั้ง เห็นไหมเจาะได้ทุกตัวครับผมนะเจาะได้หมดเลยเราต้องติดซากุระด้วยผมนะเพิ่มความแรงให้โนรูโตะจาก106เป็น116 damage เพิ่มขึ้นอย่างมาก <laughs> มากจริงเหรอ เห็นไหมครับผมนะ ไปไหนเกราะนี่หาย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 หมดนะผมนะอย่าคิดว่าจะเหลือแต่ว่าถ้าเป็นตัวบินก็จะเจาะไม่ได้นิดนึงเวรกรรม <laughs> เสียดายโนรุโตะ God Speed เราไม่สามารถโจมตีตัวบินได้ผมนะ ก็เลยได้แต่ยืนดูตัวบินที่มีเกราะ เวรกรรมจริง แต่ถ้าเป็นตัวอื่นที่เป็นตัวพื้นหรือว่ามีเกราะ 5 6 หรือว่าเป็น 10 ยังไงก็โดนเจาะหมดครับผมนะ ด้วยพลังแห่ง God Speed โนรุโตะ เนี่ยผมนะคือตัวที่เร็วที่สุดในเกม สวดยวดมากๆ ใครก็หาเทียบไม่ได้ผมนะ เราไม่ต้องอัพท่าสุดท้ายนะย้ำอีกทีเราต้องอัพแค่ให้มันตี1วิต่อครั้งพอนั่นคือประโยชน์ของโนรุโตะผมนะโอเคมันคือการรีวิวตัวละครที่ตีเร็วที่สุดในเกมโนรุโตะ The God Speed ตีได้สูงสุด 0.5 วิต่อ 1 ครั้งครับผมนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะถ้าเกิดใครอยากดูผมทำคลิปเกมนี้กดไลค์กันเยอะผมนะสุดยอดตัวละครตีเร็วที่สุด แต่จะรอดไหม ทำ damage ถึงไหมอีกเรื่องหนึ่งแต่มันเร็วสุดไง <laughs> สวัสดีกันไปก่อน goodbye หน่อย good night.